ครับวันนี้ก็ จะ มาอัดคลิปนะครับในการ ปักชำนะครับ วันนี้มีข้อสังเกตนะครับ ในการปักชำว่าถุงไหนที่ถุงอบนะครับ ที่เราทำการอบแบบควบแน่นนะครับ ถุงไหนที่มีความชื้น เยอะเราจะสังเกตยังไงนะครับ อย่างเงี้ยครับ อันนี้นะครับถ้า มีไอน้ำเกาะนะครับปริมาณเยอะๆอย่างเงี้ยครับ แสดงว่า ในถุงอบเนี้ย มีความชื้นค่อนข้างเยอะ นะครับ ซึ่งถ้าเรา ปล่อยไว้แบบนี้นะครับอาจจะทำให้ กิ่งพันธุ์ของเรานะครับ เน่าได้ วิธีการแก้นะครับในส่วนของผมที่ผมทดลองมา วิธีการแก้ก็คือ เราต้องมาเปิดถุงนะครับที่มี ไอ้น้ำเกาะเยอะๆเนี่ยประมาณนี้ครับ แสดงว่านี่ชื้นมาก วิธีการแก้นะครับก็ให้ เปิดถุงออกนะครับ แบบนี้ครับเนี่ยจะมี ไอ้น้ำเกาะ ค่อนข้างเยอะแสดงว่า วัสดุ หรือความชื้นนะครับ ค่อนข้างจะเยอะ นะเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ของผมก็คือ เราจะทำการแกะ ถุงเพื่อระบาย ความชื้นเหล่านี้ครับออกไป จะช่วยได้นะครับจะทำให้ อัตราการงอกหรือว่ากิ่งปักชำของเราเนี่ย รอด นะครับ ของผมผมใช้วิธีนี้ครับ ผมก็จะทำการแกะ นะครับแกะถุงออก นะครับเสร็จแล้วก็ ระบายอากาศนะครับ ระบายอากาศไว้ แบบนี้เลย นะครับแกะออกแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ นะครับมันจะมีไอน้ำ นะครับ นะครับจะมีไอน้ำเกาะ เสร็จแล้วก็ระบายอากาศไว้ เปิดปากถุงเลยนะครับเปิดปากถุงไว้แล้วก็ นะครับระบายอากาศ ให้ ความชื้นระเหยออกไป นะครับ ให้ความชื้นระเหยออกไป ผมจะเปิดไว้ แบบนี้ครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ระบายอากาศให้ ความชื้นนั้นระเหยออกไปด้านนอก หนึ่งชั่วโมงครับวันละหนึ่งชั่วโมง ถ้าเราสังเกตดูนะครับ เนี่ยอย่างอย่างถุงเนี้ย ก็มีความชื้นแต่แต่ไม่ค่อยเยอะครับถ้าถ้าอย่างนี้นี่ใช้ได้อยู่ครับ แบบนี้คือความชื้นพอประมาณ นะครับความชื้นก็ประมาณนี้ครับพอประมาณ แต่ถ้ามีน้ำเกาะเนี่ยครับประมาณเนี้ย เกาะเยอะ ถ้าเกาะเยอะก็แสดงว่าความชื้น ภายในถุงอบของเราเยอะ วัสดุมีความชื้นเยอะ ก็ ต้องคลายความชื้นออก ด้วยการเปิดถุงนะครับ เปิดถุงระบายอากาศประมาณหนึ่งชั่วโมง สังเกตดูนะครับถ้าเราปล่อยไว้ ถ้าปล่อยไว้นี่ กิ่งพันธุ์เน่าครับ เน่าแน่นอนเพราะว่าความชื้นสะสมเยอะ กิ่งพันธุ์ก็ จะเน่า นะครับเพราะฉะนั้นการการปักชำต้องหมั่นดู ถุงชำของเรานะครับ ช่วงแรกๆอาจจะยังไม่เห็น ต้องอบไว้สักประมาณ สี่ถึงห้า วันจะรู้แล้วครับ สี่ถึงห้า วันก็จะเห็นละ ไอ้น้ำจะเริ่มเกาะความชื้นก็เพิ่มมากขึ้น กิ่งพันธุ์ของเรา นะครับ ถ้าเราไม่คลายความชื้นออกกิ่งพันธุ์ก็ เน่านะครับอันนี้เป็น เทคนิควิธีการนะครับที่ผมใช้ในการปักชำ กิ่งมะเดื่อฝรั่งนะครับ อันนี้ก็เลย วันนี้ก็เลยอัดคลิป ทำ สำหรับคนที่ ยังสงสัยว่าเอ๊ะเวลาปักชำแล้วทำไม กิ่งพันธุ์ของเราเน่า นะครับ ในการอบนะครับวิธีการอบก็ หลักการเดียวกันคือการควบแน่นเนี่ย นะถ้ามีความชื้นเยอะ กิ่งพันธุ์ เน่าแน่นอนนะครับอันนี้ผมทดลองมาละถ้าความชื้นเหมาะสมพอดีพอดี นะกิ่งพันธุ์ของเราก็จะรอดครับ อัตราการงอกการแตกกิ่งไว้ก็ จะรอดจะดีนะครับ โอเคครับวันนี้ก็เลย ทำคลิปมาให้ดูนะครับ